โอเคเนาะมาเจอกันคลิปนี้แมนคลิปวิดีโอสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเฮียนภาษาอังกฤษเนาะตองฮูจับกลุ่มประโยคประโยคที่ทุกคนต้องในเฮียนทำอิทแมนประโยคบอกเราเนาะซึ่งในภาษาอังกฤษเอื่นว่า present tense เนาะ present แมนการนำเสนอเนาะ ส่วนเทนแมนประโยคเนาะสนั่นทุกคนต้องก่อนที่จะเหียนภาษาอะไรนึงทุกคนต้องหูจักว่าโค้งสางของประโยคแมนมียังแน่โอเคสน,น,คนั่นคลิฟเนาะเอจะมานำเสนอเกี่ยวกับการนำใส่ present tense เนาะว่ามันมีจักกะละมีจกักอ่าเทนเนาะอยู่ใน present tense เนาะโอเค อ,อยู่ในพ e ีนเทนส์ในภาษาอังกฤษแมนมีอยู่ซีเนาะแมนมีอยู่ซีเทนเนาะแล้วอันที่หนึ่งแมนพซีนซิมพเทนเนาะอันที่สองแมนพซีนคอนเทเนอร์เทนเนาะพีนคอนเนอร์เทนแล้วอันที่สามแมนพซีนเพอร์เฟกต์เทนเนาะพีนเพอร์เฟกต์เทนเนาะ แล้วอันสุดท้ายเนาะ m a น present perfect continuous เนาะ present perfect continuous เนาะแล้วเขาจะไปลงเรื่กว่าแต่ละ tense เนาะ m a นมันใส่กับเหตุการณ์ได้เนาะโอเคเริ่มแรกเลยทุกคนมาเบิ่งนคำว่า present s i m p l e t e n s e o u s present s i m p l e t e n s e แม s m ประโยคทั่วไปเนาะ เอิ่ว่าใส่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆวันเนาะซึ่งโครงสร้างมันก็จะมี verb อ,อ่า sorry ซึ่งโครงสร้างมันก็จะมี subject บ,บวกใ i ้ verb สองหนึ่งนเนาะ subject บวกใ i ้ verb สองหนึ่เนาะนั่นเป็นโครงสร้างของ present simple tense เนาะโอเคตัวอย่างเนาะ I work in Park s I work in Park s าะคอยเฮ็ดเวียกอยู่ Park เนาะตัวอย่างที่2 She work in v i e t a n She work in v i e t a n เนาะเราผู้หญิงเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันท์เนาะเห็นว่าทุกคนมันก็จะมีตังอ่าเพียงแต subject เ,เนอะนละ้รกบบวกให้บวกให้ verb สองหนึ่งเนอะอันนั้นแมน present simple tense เนอะและ้วเขาไปเบิ่งอันที่สองเนอะคือ present continuous tense เนอะโอเค present continuous tense เนอะแมในใส่กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนัะนน้นเนอะณปัจจุบันหันเนอะ ซึ่งโครงสร้างของมันก็จะมีหลังนี้เนาะก็จะมีอ่า subject เ,เนาะบวกให้ is a m a r e เนาะ subject บวกให้ is a m a r e และบวกให้ verb ตามด้วย ing เนาะโอเคอีกครั้งหนึ่งเนาะ subject บวกให้ is a m a r e บวกให้ verb ตามด้วย ing เนาะอันนั้นเป็นโครงสร้างของ present continuous tense ตัวอย่างเนาะ I am working I am working เนาะคอยกำลังเห็เวียกอยู่เนาะไม่ยถึงว่าปัจจุบันนั้นเนาะคอยเมนเห็เวียกอยู่เนาะอันนั้นแม่ถ้าจะใส่ present continuous tense เนาะแล้วไปเบิ้งอันที่3เนาะอันที่3คือ present perfect tense เนาะ พ s เ n t perfect tense พิเศษ perfect tense แมนใส่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำเร็จแล้วเนาะหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแล้วเนาะหมายถึงว่าเหตุการณ์น,นั้นมันได้จบด้งไปแล้วเนาะเขาจะมาใส่พ s เ n t perfect tense เนาะโครงสร้างของมันก็จะมีอยู่ว่าจะมี subject เนาะบวก I have has และบวกให้วริบสองสามเนาะนั่นเป็นโควงสางของ present perfect tense เนาะไปเบิ่งประโยคตัวอย่างกันเลยประโยคตัวอย่างเนาะยกตัวอย่าง I have been to Thailand I have been to Thailand เนาะ เห็นว่าทุกคนในประโยคนี้ไม่ก็ว่าเหตุการณ์นี้แมนไล่สาเร็จเร็จสิ้นลงเลียวเนาะอาจจะเปน็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีผ่านมาหรือเดือนผ่านมาเนาะซึ่งเขาก็จะใส่เป็น present perfect t e n s e เนาะเพราะว่ามันได้จบลงเลียวเนาะตัวนี้เจะมาเยียหใเบิ่งเนาะคือลังตัวอย่างอ่าลังโครงสร้างเนาะก็คือจะมี subject subject ก็คือ I เนาะ แ้วกระบวกให้ have น no. า no. ะ have not ้วกระบวกให้ verb สองสาม not verb สองสามก็คือคำว่า been นาะ no. I have been to Thailand นาะโอเคนั่นแม็แนการน้ำใส present perfect tense นะถ้าว่าทุกคนในกะทำสิ่งใดเนาะหรือว่าอะไรไปใส้สำเร็จแล้วเมื่อจะมาเว่าให้หมูฟัง เติมเนาะเฮาก็จะใส่เป็น present perfect tense เนาะเยวไปเบิ่งตัวสุดท้ายเนาะตัวสุดท้ายคือ present perfect continuous เนาะโอเคตัวนี้มันจะเพิ่มมากเนาะนอกจากมันเป็น present perfect แล้วเนาะมันยังมาบวกให้ continuous อีกเนาะฉะนั้นอ่าฉะนั้นแสดงว่า ในกรณีนี้แมนใส่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึนแล้วเนาะแต่เหตุการณ์ยังลำเนื่องต่อไปเนาะ <S <S ข้าใจบอทุกคนไม่ต้องว่าสิ่งที่เขาเลยเห็นมาแล้วเนาะแต่มันเลยเ,เห็นมาแล้วในในในระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมาแต่ว่าเหตุการณ์ยังโท่านสินษษสุดเถื่อสนัดนเขาจึงจะต่องลำเนื่องต่อไปอีกเนาะ <S <S ตัวน,นี้เขาจึงใส่เป็นพ e s e ซ t perfect continent no. okay, เนาะโอเคไปเบิ่งประโยคตัวอย่างเนาะจะอธิบายในประโยคตัวอย่างเนาะประโยคตัวอย่างเนาะ I have been waiting here for two hours I have been waiting here for two hours เนาะคอยในทายู่บนนี้เป็นเวลาสองสมวงแล้วเนาะ ไม่ตัวงนตะ่ปัจจุบันนี้เนาะเขายังนั่งถ่าอยู่ที่เก่ายุกตัวยางอ่าเขานัดเฟนเขาไปกินเขาเนาะแล้วเขาไปห,หาดอาหารก่อนเฟนเนาะผ่านผ่านระยะเวลาไปประมาณสองสัปโมเฟนเขายังไม่ทันมาเนาะและมีมูมาถามเขาก็จะบอกว่า I have been waiting here for two hours เนาะ,ะแสดงว่า ในกรณีนี้คอยทายู่นีหลายสองสัปโมงเดียวไม่เท่าไหรเขาจะต้องลำเนินการก็คือเขาจะต้องทาอีกต่อไปเนาะโอเคนันแมนการใส่ present tense เนาะแมนมีน่ยูซีกรณีหรือว่า4ีกะระในการนำใส่เนาะถ้าทุกคนบอกข้าใจเนาะสามารถสอบถามอีเพิ่มเติมได้เนาะโอเคคลิเกา่าทุกคนห้ยกำลังใจอีกดอ like, กดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปนะค ឋ្រូសារព្លារ្ល់ខ្លា